ตรายนี่
นี
สิ่งที่อยากนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะ
่ฮอดแล้วอุโมงค์อุโมงค์
มายามไรมายามใดมาเทื่อใดกะเบิ่งแล้วบ่อิ่มบ่นายจักเทื่อไอ้ทองเอ๋ยไอ้ทองเอ๋ยปาโถ
แต่ว่าอุโมงค์อุโมงค์ตัวนี้หม้องนี้บ่มีหลังคาเว้ย
เป็นจังได อ้าว
มีแต่โครงเหล็ก
มีโครงเหล็กด้านบนแต่ว่าด้านซ้ายจะเป็นเหมือนบาริเออร์ที่ไอ้กันทึบไว้ได้เด้
เออ
นี่จะเป็นหลังคาด้านบนนี่
อันนี้เป็นหลังคาหลังคาก็
เหมือนตะแกรงด้านบนเนี่ยเป็นตะแกรง
โอ้
เป็นตะแกรงเนี่ย
เป็นตะแกรงบ่
แมนเป็นตะแกรงทั้งเทิง
เออว่ะ
กั้นสิ่งที่เป็นสิ่งของที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีนะฮะการเดินทางของบาวโบเริ่มต้นขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ มอเตอร์เวย์ M86 พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มอเตอร์เวย์ M6 ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ภาพบรรยากาศการเดินทางนี้พี่น้องเอ๋ยนะจะเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะช่วงระยะการเดินทางของบาวโบนะฮะ มุ่งหน้าไปทาง ถนนหมายเลข24เด้อพี่น้องเด้อจักสิไปเชื่อมต่อกันอยู่ไสจักสิไปเชื่อมต่อกันอยู่จุดใดนะฮะมื้อนี้โอกาสดีนะครับได้พาบ่าวทองนะฮะ เดินทางอีกแล้วบ่าวทองสบายดีบ่าวทอง
สำบายดี เบิดสุผู้สุคน
ไปไสมื้อนี้ไอ้
ว้ายมื้อนี้ก็พู้นแหละ สิมุ่งหน้าไปทางอุบลพู้นแหล้ว
ไปยังไงอุบลมื้อนี้
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ล่ะ แก้เวียกแก้งาน
ณตอนนี้เวลานี้ภาพบรรยากาศการเดินทางพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบกับบ่าวทองกับพากันอยู่บนทางด่วนลอยฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเขื่อนลำตะคองนะฮะหลายๆเทื่อแล้วที่ได้พาบ่าวทองมาแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะมื้อนี้ว่าสิบ่ถ่ายได้อ้าย
เออ
เป็นอะไรก็อยากถ่ายคลิปวิดีโอมื้อนี้
บรรยากาศมันดี
อดบ่ได้
บรรยากาศ มันดีแล้วก็แสงมันได้ เบิ่งธรรมชาติ สวยงาม
เบิ่งธรรมชาติพี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งธรรมชาติเนี่ยสวัสดีทักทายพี่น้องอีกทีนึงเด้อเบิ่งน้ำบาบูเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยเขาเนี่ยแทรกจักหน่อย นี่แหละคือประเทศไทยเนี่ยก็นาที่บาโบเคยไปได้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยไปทางถนนพระราม2นะฮะไปเบิ่งทางด่วนลอยฟ้ามอเตอร์เวย์ M82 เนี่ยอยู่ที่บางขุนเทียนอยู่ที่ถนนหมายเลข35เนาะพี่น้องเนาะอยู่พื้นที่สมุทรสาครเมื่อนี้ เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อออกไปทางภาคอีสานของประเทศไทยอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่าวทองจะเบิ่งตู้ภูเขาเลยนาย
แม่นภูเขาโอ้ยแต่มันงามแฮง งามหลาย
แล้วก็มี FC หลายๆท่านนะที่เพิ่นยังบ่ทันเคยเห็นมันฝากบาโบถ่ายคลิปวิดีโอมอเตอร์เวย์ M6 ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะ มื้อนี้ก็มีได้มีโอกาสนะก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งมองไปทางซ้ายท้องเห็นบ่ เห็นเสาบ่น่ะ ทางรถไฟที่น่ะ
อันนั้นเสาทางรถไฟติ
แม่นเบิ่งจากสายตาเหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจากกล้องเหลียวบ่เห็นแต่เบิ่งจากสายตามองเห็นเด้
แม่น
และมีอีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจเนี่ย มายามใดก็แล้วแต่มาเทื่อใดก็แล้วแต่อยากถ่ายคลิปวิดีโอฝากทุกท่านเนี่ยที่ยังบ่เคยมาบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งมื้อนี้เด้บ่าวโบ้กับบ่าวทองก็ถือว่าพากันเนี่ยมาเห็นได้มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อออกพรรษานี่อ้ายแม่นบ่
แม่น
เจ้าเข้าพรรษาบ่
เขา
จักมื้ออ้าย
โอ้ 3 เดือน
3 เดือน 90 วัน
แม่น
มื้อนี้ออกหรือยัง
ออกแล้ว
หรือว่าออกมื้ออื่น
ออกมื้อนี้แล้ว ไปออกพรรษาแล้วพรรษาออก
มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาเนาะหลายท่านก็ถือว่าเข้าพรรษานะงดเหล้าเข้าพรรษาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเฮ็ดสิ่งดีทำความดีเนี่ยเป็นศรีแก่ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่บ่าวเองก็ถือว่านำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้รับชมเนี่ย
มื้อนี้แหละ แม่น
เป็นเส้นทางเก่าเนี่ย
ทางเก่า
เจ้าเบื่อบ่
บ่เบื่อเดะล่ะ
ย้อนหยังคือบ่เบื่อ
เอามันก็มาเห็นแบบ ธรรมชาติ
ธรรมชาติจังไดอ้าย
เอาไอ้ฤดูใบไม้เด้ใบไม้ป่งมันสิเขียวงามธรรมชาติสิเปลี่ยนแปลงไปตลอดไปตามฤดูของมัน
อ๋อมาก่อนน่ะเป็นฤดูแล้งนะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นฤดูแล้งแล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่บอกว่าเหมือนออกสีเหลือง
มันจะ แม่นมันจะเหลือง
แห้งๆ
แต่ตอนนี้ใบไม้มันป่งเด้มันก็สิเขียวงาม
มีชีวิตชีวาพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหมองเห็นบักปิ่นใหญ่กังหันลมพี่น้องเอ๋ยนะ
อืม
ขึ้นไปทั้งบนน่ะบ่าวทองเอ๋ยจะเป็นเขื่อนไฟฟ้าได้แม่นว่า
เขื่อนไฟฟ้า
แม่น
อ๋ออยู่บนบ่
แม่น
ปาดโธ่ อยู่บนภูเขายังมีเขื่อนไฟฟ้า
พี่น้องเอ๋ยเบิ่งถนนก็ตื่นตาตื่นใจแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อาดไอ้ทอง ออนซอนอีหลีออนซอนถนนเมืองไทยเนี่ย
ออนซอน
ออนซอนอีหลี
โอ้ยซ้ำก็สิเฮ็ดได้หลายปีเติบเด้ตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆอะ ทางด่วนถนนเส้นนี้นี่
โอ้โหทำเอาซะบ่าวลาวแบบว่า ดีใจหน่อยเนาะ
แม่น
ได้เห็นได้สัมผัสนะฮะถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ
นึกว่าสิบ่ได้ บ่ทันได้ขี่ รถบ่ทันได้นั่งรถ ผ่านถนนที่เขาเฮ็ดถนนลอยฟ้าเส้นนี้นี่โอ้ยได้นั่งแล้วได้ผ่านแล้ว
เจ้าเบิ่งอ้ายมองมังกรผีข้างล่างมองมังกรจากสายตา
ถือว่า แม่น ถือว่าสุดยอดอีหลี เนี่ยแต่ก่อนก็มีแต่พู้นแหละ
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะด้านซ้ายมือจะเป็นถนนมิตรภาพเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะช่วงเขื่อนลำตะคองนะฮะ
สี่เลน
อ๋อตัวด้านล่างซีเลนไอ้ท้องเอ๋ย
งาม
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
หลาย
บอกกันเลยว่าเปิดเพื่อนทุกการเดินทางนะครับบ่ว่าจะเป็นเหนือกลางออกใต้ประเทศไทยเป็นอลังการขนาดเลย
อืม
ถนนเนี่ย นี่คือถนนเนี่ย
แม่น
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราจะตื่นตาตื่นใจมองไปข้างหน้าจะมองเห็นถึง สิ่งที่บอกกันเลยว่าจะเป็นอุโมงค์นะอุโมงค์เหมือนอุโมงค์ทางด่วนนะ
อ่า
หลังคา
โอ้
ทางด่วนพี่น้องเอ๋ย เอา ไปนำบ่าวโบ้ก่อนพี่น้องเอ๋ยจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ก็ที่ว่ามีการก่อสร้างเพิ่นจะ
อ่า
กั้นไว้นะฮะให้เฮาได้ต้องระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อใส่รถใส่ถนนนะฮะเอ้ายังอยู่กับถนนพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวทองเจ้าลองมองไปเจ้าเห็นอีหยังแหน่
เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเห็นทั้งแม่น้ำ
อื้อหือ
เห็นทั้งภูป่าป่าไม้เห็นภูเขา
ว่าซั่นบ่อ้าย
แล้วก็ แม่นฝั่งนั้นก็จะเป็นทางรถ อ่า ไฟฟ้าความเร็วสูงบ่
อื้อหือ น่าจะแม่นเด้อน่าจะแม่นเด้อ
กำลังเฮ็ดกำลังสร้างกันอยู่
นี่แหละประเทศกำลังพัฒนาจะเป็นแบบนี้ได้
อืม
ส่วนที่ประเทศพัฒนาแล้วจะได้ส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่แหละคือการเดินทางของบ่าวโบ้กับบ่าวทองจะได้ถึงการเรียนรู้นะฮะจะได้ถึงการได้เห็นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นถนนหนทางและก็หลายๆอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นนี่แหละโครงสร้างของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนะ
อ่า
ถนนนะโครงสร้างหลักหรือว่าเส้นทางหลักๆที่จะเชื่อมต่อ ในการขนส่งสินค้าสะดวกสบายได้
เออ
ถนนดีเจ้าอยากมากวะ
อยากมา
ถนนบ่ดีล่ะ
บ่
อยากเว้นอยากหลีกเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ถึงจะใกล้จะ สั้นระยะเวลาขนาดไหนถ้าถนนบ่ดีกะบ่อยากไปเด้อ้าย
อยากไป
ป๊าดนอกจากกังหันลมฝั่งนี้อ้ายจะมองเห็นภูเขาเด้อ
ภูเขา
อื้อหือ
ภูเขาก็งามงาม
ป๊าดทำไม
ใบไม้ก็งามงาม
มองเห็นถนนนะฮะ
ปวดโอ้ย
จังได๋อ้าย
แม่น้ำนี่ไหม
ไปจังได๋แม่น้ำเป็นจังได
ทะเล ทะเลน้อย
ทะเลน้อยว่าซั่น
เออ
คือว่าจังซั่นล่ะอ้ายไผพาเจ้าว่า
เอา อ๋อมันก็เหมือนกับทะเลนั่นแหล้วทะเลน้อยเออทะเลน้อย
อีกบ่โดนอีกบ่ไกล บ่าวทองจะได้ตื่นเต้นตื่นใจอีกแล้วเอ้าบ่าวทองเคยมาหลายครั้งแล้ว ข้างหน้านี่จะเป็นหลังคาเนี่ย
แม่น
มาที่นี่เจ้าจะคิดตื่นเต้นบ่หรือว่าจังได๋ข้อยสิลองเบิ่งเจ้าว่าเจ้าสิคือเก่าบ่
มันก็ มันก็ แบบลักษณะ มันก็สิตื่นเต้นคือเก่าหั้นแหละเพราะว่าโดนๆออกมาเทื่อหนึ่ง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด
คือบ่าวเห็นแล้วก็จะเฮาบ่อิ่มเนี่ยเฮาเบิ่งยามใดก็เบิ่งจนบ่พอเลยอยากเบิ่งอีกอยากเบิ่งแบบบ่อิ่มเลยนะ
แม่น แม่น
ความตื่นเต้นก็ถือว่ามันจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะมันจะบ่ได้ว่าเฮ้ยมาแล้วก็ยังเห็นอีกก็ยังตื่นเต้นอีกจักมันเป็นอะไรพี่น้องเอ๋ยนะมาด้วยความเร่งรีบในตอนนั้นนะตอนนี้ก็ถือว่าเฮามา
อ่า แม่น
เฮาจะเห็นแล้วเฮาก็จะตื่นเต้นนะฮะเพราะว่า มันยังบ่ทันอิ่มนะพี่น้องเนาะในการรับชมในการเบิ่งนะมื้อนี้นะฮะณเวลานี้บาโบเอกก็ถือว่าจะพาทุกท่านเนี่ยรับชมความตื่นเต้นอีกบ่โดนอีกบ่ไกล
อ่า
ข้างหน้ายาวไปจะเห็นเป็นอุโมงค์และหลังคาเนาะพี่น้องเนาะหลังคาที่อยู่ระหว่างเนี่ยเรือนจำคลองไผ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะกันไว้เนี่ยเพื่อสิ่งที่จะเกิดความเสียหายเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าเกิดจะ ทำให้มี สิ่งผิดกฎหมายนะที่โยนลงไปเนาะพี่น้องช่วง เรือนจำคลองไผ่
อ่า
เอาพอท่องอีกบ่โดนบ่ไกลจะเห็นง่าย ด้านล่างนี่เป็นถนนมิตรภาพนะครับเป็นถนนมิตรภาพที่จะมุ่งหน้าออกไปทางจังหวัดหนองคาย เชื่อมต่อถนนมิตรภาพนะฮะเชื่อมต่อ ขัวมิตรภาพไทยลาวอยู่ที่หนองคายไปเวียงจันทน์เนี่ยต้องเอ่ย
เออ
เอ้าอ้ายรถจะกลับรถแล้วเนี่ยเฮ้ยบนหน้าเสือทางด่วนจะมีหม่องกลับรถ
เออ กลับรถบ่เนี่ย
เนื้อกลับรถได้ไงเนี่ย
เอาแต่ก่อนบ่มีเด้
อ๋อเพิ่นคือสิกลับรถได้
โอ้เขาเฮ็ดใหม่เลยเว้ยเฮ้ย
ห้ามกลับแดนอันตรายนี่
นี
สิ่งที่อยากนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะ
่ฮอดแล้วอุโมงค์อุโมงค์
มายามไรมายามใดมาเทื่อใดกะเบิ่งแล้วบ่อิ่มบ่นายจักเทื่อไอ้ท้องเอ๋ยไอ้ท้องเอ๋ยปาเถอะ
แต่ว่าอุโมงค์ตัวนี้มองนี่บ่มีหลังคาเว้ย
เป็นจังได อ้าว
มีแต่โครงเหล็ก
มีโครงเหล็กด้านบนแต่ว่าด้านซ้ายจะเป็นเหมือนมาริเออร์ได้กันทึบไว้ได้เด้
เออ
นี่จะเป็นหลังคาด้านบนนี่
อันนี้เป็นหลังคาหลังคาก็
เหมือนตะแกรงด้านบนเนี่ยเป็นตะแกรง
โอ้
เป็นตะแกรงเนี่ย
เป็นตะแกรงบ่
แมนเป็นตะแกรงทั้งเทิง
เออว่ะ
กันสิ่งที่เป็นสิ่งของที่ผิดกฎหมายเนี่ยโยนลงไปเด้
อ๋อห้ามแบบว่าเฮ็ดบ่ให้เขาโยนลงไป
แม่นี่แหละคือแนวคิดของคนไทย
อืม
นี่แหละที่มันบอกว่ามีเงินอย่างเดียวทำบ่ได้เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ๋ยนะ
เออ
ต้องฉลาดนำเด้อ
ป๊าดโถ แสดงว่าเขาเฮ็ดอันนี้โอ้โห ราคาคือสิหลายเติบอยู่มีแต่เหล็กเหล็กนี่บ่แม่นเหล็กธรรมดาเด้นี่
มีแต่เหล็กมีแต่เหล็กพี่น้องเอ๋ยนะ
บ่แม่นเหล็กธรรมดาเด้นี่
โอ้เหล็กก็ได้ได้
ฮะ
กันสนิมเด้เนี่ย
เออ
ปาดเห็นบ่อีพ่ออีแม่เอ๋ยเห็นบ่นะ
เหล็กบ่แม่นเหล็กธรรมดาเด้นี่รองสแตนเลสเด้อนี่
แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้อายเห็นอีกข้างหน้าอายจะมีเส้นทางรถไฟความเร็วตัดผ่านอีกได้
ป๊าโถเห็นแล้วเห็นเสามันอู้ยทำไมมันหลายทำไมมันงาม
ปาดพุ่นนะอายปาดพุ่นนะ
เสาโอ้แถวนี้แล้วแล้วเว้ย
เป็นแนวยาวมาตั้งไกลได้อายที่เห็นน่ะเป็นทาง
เออ
รถไฟได้รถไฟความเร็วเนี่ย
มาตอนนั้นยังบ่ทันได้แล้วเด้มาสุดนี้โอ้ยใกล้สิแล้วเลย นี่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็แล้วเบิดเลยเด้นี่
พี่น้องเอ๋ยเห็นบออยู่ด้านหน้าของบาโบเนี่ยฝั่งซ้ายและฝั่งขวาพี่น้องเอ๋ยจะเห็นนะฮะ เส้นทางรถไฟความเร็วของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะปา
ป๊าดโถ
ดโโอ้โหโอ้โหทุกท่านเอ๋ยเนี่ยเขาสิว่าเขาเป็นบ้าเนี่ยไงมายามใดก็ตื่นเต้นนะต้องเอ๋ย
เออ บ่แล้วมันก็ต้องตื่นเต้นแล้วเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้เข้ามาแต่ละเที่ยวแต่ละเทื่อน่ะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเด้อพี่น้องเอ๋ยนี่คือเส้นทางรถไฟความเร็วเนาะพี่น้องเนาะป
แม่น ป๊า ໂຕ ຕົ້ນເສົາ ເສົາຄືຫຼາຍອະ.
ຫຼາຍບໍ່ອ້າຍ?
ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ນະ ເອົ້າ ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ກັບບ່າວທອງໄດ້ເຫັນ ແລະ ສຳຜັດເຖິງການປ່ຽນແປງ ຫຼັງຈາກທີ່ 2-3 เดือนก่อนหน้าที่เฮาบ่ได้มาเนาะอ้ายเนาะ
ແມ່ນ.
ມາມື້ນີ້ປ່ຽນແປງໄປຫຼາຍເດ້.
ຫຼາຍເຕີບ.
ສິ່ງທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນ สิ่งที่แปลกใหม่ก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการเดินทางของบ่าวโบ้นะ ได้ความตื่นเต้น ได้ความเรียนรู้ ได้ความเพลิดเพลินของการเดินทาง คลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้กับบ่าวทองเด้อพี่น้องเอ้ยนะ
ແມ່ນ.
สนับสนุนเฮาสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ไปสนับสนุนบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซแชนแนล
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ตอนนี้เว้าถืกนี่ไง
ຖືກແລ້ວ.
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พวกเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่อุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่อำเภอเขื่องในนะฮะ ฝากท่านผู้ชมติดตามเป็นกำลังใจกันแล้วกัน จะถ่ายคลิปทุ่งไฮ่และทุ่งนาและถนนที่ไปไฮ่ไปนาให้พี่น้องรับชมเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สบายดีอ้ายทอง
ສະບາຍດີ สวัสดีครับ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย โอ้โห เสาไฟพี่น้องเอ้ย เสาไฟโซลาร์เซลล์อ้ายทอง
โอ้ ຄືຫຼາຍແທ້ວະ.